พี่น้องถอนขั้นเบ็ดอีกแล้วครับผม ว่าเขามุ่นเมดครับ เดี๋ยว เห็นแล้ว คุณนะ ก็ดิ่งคักแต่ แม่นี่หลีกบถอนเบ็ดสองตัวครับผมเลี้ยงหลัง คุณนะดิ่นอยู่ในน้ำคุณนะ ว่าเหรอตัว บักไงอ่ะ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ผมไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะครับ สวัสดีครับผม เฮ็ดเบ็ดใหม่มาพี่น้อง มา ลุยกันครับผมไม้นี่ ไปหลายๆหมองละ ชิบ กล่องมีปัญหา ถ่ายไปข้าวเดียวก็ตัด ต้องไปเช็คกล่องใหม่กันครับ บรรยากาศพี่น้อง หลังสุดท้ายครับโอ้ใส่ถั่วถีบเลยพี่น้อง น้ำแห้งเม็ดไม้นี่ โอ้ยางมาบักไก่ ที่เดียวเท่ากับ น้ำแห้งเม็ดละ นี่ ใส่ลงไปนี่ มองหมาเท้าน้ำแห้งมันหรอ สวัสดีตอนค่ำๆครับพี่น้องครับ เจอกันมื้อนี้เด็กจักหน่อย2 ทุ่มครับผมพามายามเบ็ด โอ้บางแรงกล่องที่ปัญหาไทยยากยากเลย กล่องมันตัด มันห่อน มาครับผม หลังแรกเขาอยู่ใส่ละ หาเบ็ดบ่เห็นพี่น้อง บ่ได้ใส่ติ วันนี้เห็นอยู่ครับ <laughs> บ่เห็นเบ็ดเจ้าของ ลุ้นกันเมือง2 ทุ่มเลยครับนี่ออกมาสวย ออกมาเด็ก ไอ้เหี้ย เดี๋ยวบ่เห็นเบ็ด เหี้ยบ่หมด เหี้ยบ่เหมือดครับผม มานี่มากินยามเช้า เหี้ยอยู่คือเก่า คือเก่าอยู่ เหี้ยอยู่คือเก่าครับผม ว่าถือจักหลังพี่น้อง มันเงืดเถอะล่ะ มันมีกบขึ้นได้หนอ หลังนี้ถือครับผม หมูหลังสุดท้ายพอดี ไป โอ้ยน้ำย่างเด็ก ตัวสวย ก็สวยครับผมพี่น้อง หนึ่งแต้มมาแล้ว นี่ครับ หลังสุดท้ายของหมายนี่หมายแรก ใส่เหยื่อยาวๆไว้ เบ็ดไม้สู้หลังเลยเลยครับนี่ อยากมาใหม่ๆเลย ไป หมายต่อไปครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมตัวสวย พี่น้อง ตัวที่สอง ติดกระเพาะออกมาเลย ครับผม แต้มสองครับ เกียกับบ่หลาย อีก ลุ้นกบใหญ่พรุ่งนี้ครับ แต่แบบหอยบ่ค่อยเฉียดหรอกพี่น้อง จวบกินหมด แต่แบบรักไว้ดีกว่า ไป ลุยต่อ จ้องน้อย จ้องน้อยกระเทียมพี่น้อง ห้อยหลุดสองตัวเมื่อกี้ ว่ามันของหยาสองตัว ใส่นิดเดียว เก่าอยู่ ที่เก่าอยู่ ใกล้หมดแล้วพี่น้อง อยู่นี่สามหลังครับ ว่าโอ้ กบเต็มอยู่บ่ถือก เออ เจ้าหมดแดง หลังนี้ของไม่หลุด เนี่ย ถ้ามีอย่างของที่หลุดเลยครับเนี่ย เอาใส่ไว้มืออื่น รุ่นมืออื่นครับ สรุปผลงาน สามตัวที่เห็นหรอพี่น้อง ขอรอ รุ่นมืออื่นเศร้าครับไม้นี่ กบใหญ่ยามมื้อเช้า ไป เจอกันตอนเช้าครับบ่ได้ใส่แงบมื้อนี้ เหยื่อบ่มี สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าๆอยู่อีสานบ้านเฮา สิ6 โมงแล้วเด้ครับมื้อนี้มาสวย บ่ต้องใส่ไฟยาก เมื่อคืนได้สามตัว มาลุ้นยามมื้อเช้าครับ เออน้ำแห้งเบิดแล้ว แต่ระเบียดเฮา ไอ้ยะ คือบ่ถือครับ เออเงียเหลือคือเก่าอยู่ พี่น้อง อย่า บ่ถือครับผม ไม่ถูกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเจ็บก่อนบ่ถือกเลยนี่ ถือกแล้วพี่น้อง เขียดอีโม่ครับผม ถือกได้ยังไงเขียดอีโม่นี่ โอ้เงือดแท้ เบิ่งครับ ว่าได้บอกโพด ว่าเป็นกบด้วยครับนี่ ว่าน่ะเสียงกบแล่น ว่าถือกเบ็ด เขียดอีโม่ก็คักเลยนี่ เอาไปป่น เอาหลังนี่ถือก หลังนี่ถือกได้ครับผม มาแล้ว กบแต้มแรกตัวบ่ใหญ่ปานไหน ล้างก่อนจักหน่อย พี่น้อง หนึ่งแต้ม โอ้มาใส่ไปใส่อยู่ไก่ซะเนาะหลังนี่ เก็บก้อนครับว่าถือก พี่น้องถอนขั้นเบ็ดอีกแล้วครับผม ว่าเขามุ่นเมดครับ เดี๋ยว เห็นแล้ว คุณนะ โอ้โหน้ำยังเด็ก คุณนะ โอ้โห โอ้โห แจ๋ว ยืนสี่เลย ล้างจักหน่อยครับ โอ้โหพี่น้องบ่หน่อยเลยครับผม บ่หน่อยเลยครับ บ่หน่อยเลยครับผม ผมไม่เล็กนะครับ รุ่นนี้ ติดอยู่ดีแต่ แต้มสอง จัดไป ว่าถือซ้ำหลังนี่ หลังนี้มันขึ้นถือ แล้วมันเศร้าบ่ถือ เก็บก่อน มาลุยต่อครับถูก มาหลังแรกก็โดนเลย หมายที่สอง ตัวงาม พี่น้อง หมายนี้กบตัวงาม แต้มที่สามตอนเช้า ที่สี่รวมกับเขียด มันแดงก้อย คือว่าถือ ได้แบบหอยว่าถือเลยพี่น้อง กระโดดกินซื่อๆว่าติด เบ็ดผมมันอ่อน นี่ครับใส่แบบหอยไว้ เบ็ดขั้นอ่อนๆนี่ ใส่แบบหอยว่าได้ คลิปที่แล้วเป็นตัวอย่าง บ่ได้เลย ถือแต่แบบ หัวปัก นี่บักใหญ่อยู่หันละมือนี่สองตัวอยู่ ให้นี่ น้ำแห้งหมดละ มีหยังนั่น กบถอนเบ็ดตัวพี่น้อง ที่เป็นหยัง นัว ก็ดิ่งคักแท้ แม่นี่หลีกบถอนเบ็ดสองตัวครับผมเลี้ยงหลัง พุ่นน่ะดิ้นอยู่ในน้ำพุ่นน่ะ ว่าแล้วตัว บักใหญ่อ่ะ โอ้ย โอ้ยนี่ก็ขาด โอ้โหเพื่อ พี่น้อง ใส่ไว้อยู่พี่ครับมึงมันถอนมาเพี่ นี่แหละถ้าของมันจะเป็นยังไง เบิ่งครับผม เลี้ยงหลังครับผมสองตัว บักใหญ่ กับบักเท้าครับผม เฮ้ จะไปไหนรอดถ้าได้เจอกับผู้ชายคนนี้ โอ้ย ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ผมไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะครับ ตัวนี้นิ่งเลย ก็จอเลยพี่น้อง ถือเบ็ด เอากบละก่อน โอ้ยไปจังไหนเนาะ คือพันคักแต่ เห็นตั้งเก่ง เดี๋ยวปลดก่อน โอ้พี่น้องมันติดอยู่ตีนมันเปีย เปีย เมื่อครับผม บ่น้อยเลยครับผมเนี่ย บ่พลาด บ่พลาดบักเอฟครับไม้นี่ มาย่ำไหนบ่พลาดบักเอฟ เอาออกได้ละ ติดคักติดแน่จ้ะ เบ็ดกับไม้ ปากกับว่า บ่ยอมอาปาก โอ้ยจังไรเที่ยวออกได้ เอา <laughs> เอาออกแล้ว นี่ จัง พี่น้อง ไป เอเร่แล้วบาทนี่ เอเร่แล้ว โอ้บ่น้อยเลยพี่น้องตัวนี้มัน ใหญ่ขึ้นกันเลยครับนี่ บ่ถอนเวทได้ดอกรุ่นนี่ ถอนเวทบ่ได้ดอก เรียบร้อย เก็บครับผม ลุยต่อ หูใส่แบบปักไว้ถือพี่น้องครับน้ำมือเข้าบาทนี่ นี่ ได้ไป3หลังครับ เรียบร้อยครับผม ดินลงไป ดินลงไปถือยากเลยส่วนนี้ เบ็ดมันอ่อนมึงพี่น้อง เนี่ยที่มันไม่ค่อยถือเมื่อวานนี่ เบ็ดผมมันอ่อนแห้ง วันนี้เบ็ดกบคือเขาเอาแต่เบ็ดป่ามาใส่ สวย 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 งามเลยพี่น้องครับ เพิ่นหน่อยๆเลย สวยเลยครับนะ ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่7อู้หนังตึงนะ มือขึ้นรถอยู่หลังนี่ โอ้มันของใหม่ ติดแล้วของไม่รุด จังมือนี้จังบอกเลย ถ้าได้ใส่แงบมันสิคักอีก ข้าเจ้าก็ใส่แงบกันอยู่ละบ้านผมอ่ะผู้ใดเพิ่นมีเหยื่อ เพื่อใดผู้ละ 3-4 โลยามมื้อเช้า เพิ่นไปหาเอาปลาขอน ปลาเข็งขอน มันน้อยๆเลยพี่น้องหนักตึงเลย ไป อีกหลังหนึ่งก็ซื้อนั่น <coughs> บ่ถือก็ดี ไปล้างเบ็ดแล้วก็สรุปผลงานเลย <coughs> ถือครับผมถือพี่น้องหลังสุดท้ายเขา นี่ <laughs> มาหมานอีกครับผมหลังสุดท้าย แจ๋ว ตัวที่8ครับ ตัวที่8กับพ่อออกเลย บ่ใหญ่ปานใด ไปพี่น้อง ครบแล้วเบ็ดเฮา หนักอึ้งตึงเลยพี่น้อง มันธรรมดาเลยครับเนี่ย เพราะว่ากบมันตัวงามตัวใหญ่ มึงครับผม เอเล่บ่บาดนี่ รวมแล้ว 11 ตัว 12 กับกบครับ จังหัก นะ เสียงมันกัดแขว บ่มีบักจ่องน้อยเลยแถวนี้ แถวนี้บักจ่องน้อยบ่มีเลยพี่น้อง มีแต่ของแท้ ถือว่าแจ๋ว เอา อันนี้ประมาณโลหนึ่ง ถึงกิโลอยู่ดอกพี่น้อง มันหนักไหม กะเอา ขอบคุณหลายๆครับผม ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจครับพี่น้อง ฝากไว้นำเนี่ย ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติ <coughs> ช่องน้อยๆของคนอีสานบ้านเฮา เจอกันใหม่คลิปหน้า ใส่เบ็ดกบ ลุยยาวๆครับปีนี้